อย่าสิจอใส่หนาอะไรมันสิใหญ่โพด ถ้าจอใส่นมมันค่อยจอ
ว่ามาหัวใหญ่
โอ้ยมันมาแต่เสาเว้ย
เขาซ่องว่าได้กิน ข้าวยังครับ ผมมีนะ เอาละครับตอนนี้เราอยู่กับค่ายไผ่สีทองนะครับนี่คือขั้นตอนของการลงนมลงต้มก่อนที่จะไปจุดนะครับ
ตอนนี้เคลื่อนพ้นสถาน ทีมงานของเทพป่าเก่าๆบวกที่เอคอนกีนะครับ และทีมงาน นำบอกไฟเข้าสู่ฐาน ทีมงานไผ่สีทองกับเชิญพ้นเข้ามาได้เลยครับเด้อ หลังจากนั้นที่ครูของ การบอกกับวัดกันลงนะครับ ครูต่อไป
โอ้หมวยนี่
เอาไปซอยทางที่บ้านเก็บป่าของเราเลยนะครับ ช่วยกัน ไม่ช่วยกันโอ้ ของได้หัวใหม่เลย ลงลุมรักเก่งออกแล้วเก็บป่าเก็บ ใจเย็นเดี๋ยวลงเก่งออกแล้ว เจ็ดเก่งออกแล้ว
นี่คือขี้ต้มนะครับต้มที่จะ ลงในหูหมองไฟนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมสิพาทุกคนเบิ่งตั้งแต่ขั้นตอนการลงนมลงต้มแล้วก็ถึง การจุดที่ฐานจุดเลยนะครับ ของค่ายไผ่สีทองนะครับ ติดตามกันนะครับ กล่องกูมีประกันอยู่
มีประกันอยู่
ยังไม่ทันหมดประกัน
สอราชวงศ์ ต้าพัฒเช่นศูนย์แก่ หนุ่มกทม สอเพชรเตอร์คุณกระเด้งซับ นักบ้านหนองให้ไผ่สีทอง ขุนพลา น้องยาย่า สมคิดจานบอกแดแดเบิกฟ้าโดยครับ
จ้อยมาอยู่บ่ไอ้โล
อยู่ไหนพุ่น
อย่าอยู่หน้าร้านอันแห้งไรได้อล่ะ
เฮเกอร์
นี่แล้วอยู่ช่วง
มาฮอดแต่บางแรกบ่นี่
อยู่ช่วงกลางๆ
มาฮอดแต่บางแรก
อืม
เอาบางแรกมาบ่ทัน
เออ
สู่ราชการโดย เดี๋ยวแดเมืองมหากันที่ร้อยฟ้า มือนะครับบ้านหนองลม
เงียนดอกเงี้ยนะ
ตะวันสั่งบอเบื้องข้างใน ส่วนผู้หลงนะครับนำไปเอาชุดจวดมือหนึ่ง
จวดอ๋อ ไปเล่นอึ้งแล้วไหวตอนแรกก่อน
พี่น้องที่มาหมอลำนะครับไปไปจะเศร้าด้วยเด้อโลทองคำทำการแสดงจะเศร้านะครับ พอหาสามเก้ากับสี่หกสอง อ่ะ
น้ำ
เรียบร้อยนะ ขั้นตอนการลงนมลงต้มถือว่าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นการ บูชาบั้งไฟนะครับ หรือว่าไหว้ครูนะ ติดตามกัน
อันนี้น้ำ อาบน้ำบั้งไฟเอาถือไว้ ทำเป็นไหมอาบไปตั้งถึงหัวบั้งไฟเลย นั่งลงตรงนี้
ตอนนี้กำลังต้นหาพร้อมนะครับทีมงานของดีปากเจ้าเก้า
ไป อาบไป อาบตั้งแต่หางไปเลย
สำหรับค่ายนี้นะครับวันที่แปดพฤษภา
ไปเดินไปเร็ว
อาบน้ำแล้วก็ปะแป้งนะครับ
จะทำการจุดที่บ้านจังเอิญนะครับ
นี่คือเคล็ดนะครับ
ลงไปรอบเด้อ
ความเชื่อของ
ค่ายนี้หนึ่งบังนะครับ
คนบั้งฟืนบั้งไฟนะครับ ความเชื่อของคนอีสานนะครับ
แปดพฤษภา บ้านหนองไผ่ล้อมไปบ้านจำเริญตำบลหนองไผ่ล้อมอำเภอสำโรงทาบ ที่มงคลราศี ไปเป็นตำแหน่ง ทาง ได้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  ได้ ได้ไปรับการตัดสินกัน ว่าจ้างโดยเรื่องเอาประชาชน
ดูบั้งไฟด้วยเอาขวดวางข้างล่างเลยลูก
ฟังอีกก่อนเอาฟังอีกจะเปลี่ยนว่า
ชูบั้งไฟใส่พอแน่ เออนั่นแหละชูกับพ่อ
เอาหนึ่งสองสาม
แล้วแบกอยู่ตัว
เราจะไปกันที่
เอาละครับ ไผ่สีทองมาหอดฐานแล้วนะครับ
ในราคา สามพันห้าร้อย บาทครับ
หางที่ตั้งเลยไป
โอเคมาเลยมาเลย
แต่มาลุ้นน้ำกันในมือนี้นะครับกับไผ่สีทองบวก บวกยังว่ามือนี้
อาจารย์มาจากที่
ทักกี้รูปล้อ มันได้บ่ล่ะ
ปัจจัยวิดีโอ ทาง ที่สองกำปั้นนะครับรหัสไปที่สองกำปั้น ไม่ได้เลยนะครับ ครับเสียเย็น มาเรียกไหนกุ้ยเชิญ
มามาครับเราเพิ่งเสียเย็นอยู่ไหม
ดันดาบเข้ามาเนี่ย
สองกำปั้นนะครับ หลังสูตรจากเมืองเส
ไปมาใส่จังหน่อย หมุนดาบหมุนดาบมาใส่มาแล้วหมุนดาบซื้อ
มันหมานนะ
มันอยู่ครับ บ่ได้ไปบายมือโพ่งเลยมื้อนี้
อ่า
จะไปบายได้มือพวกนี้กว่าแน่นอน
โอ้อากาศมันร้อน
แต่มันฟันใครลงเดินนี่
อากาศมันร้อน อากาศมันร้อนอากาศมันร้อน
ลงเดินนี่เด้อ
อากาศมันร้อนจะมาตัดเลยเนี่ยสิลงแบบเรียวๆเลยเนี่ย ไม่ได้ครับทัศนะในเบื้องนี้ของไผ่สีทอง
น่าติดตามผลงานนะครับ
ติดตามนะโอ้โหโอเคนะครับ นี่คือ เทพทับหลวงนะครับ
อย่ารู้จักเดี๋ยวหนักใจ
หนักใจมากๆเพราะว่านี่ มันเบิดมาแล้ว
ไม่ได้มากี่พอ
เครียดอย่างเฮ้เลยเนี่ย แล้วก็น้องซ้ายนะครับโจ้ซ้ายทองกลับมาให้กำลังใจ
มันหวานนะ
มันนะ
ตอนนี้มีงานเขตสมพรสระชวงศ์เทวดา ที่คนรอ
นี่จะเป็นขั้นตอนของการล็อกหางนะครับนี่คือการล็อกหาง
ทีมงานเทพปากเก้าเก้า
กับฐานจุดนะครับ
ทีมงานของไผ่สีทอง หวกที่คนหล่อ ประสงค์จะเดินทางกลับบ้านอุบลศรีสะเกษ สุรินทร์ ร้อยเอ็ดนะครับมหาสารคามนะครับพี่น้องมีรถฟรี
ดึงมาใส่อันหนึ่ง
เอาละครับตอนนี้อยู่ในช่วงของการติดตั้งบั้งไฟนะครับติดตั้งบั้งไฟบนฐานนะครับไผ่สีทอง
ตกแต่งในฐานจุดนะครับ ตะกี้ลูกรออยู่ทางไหนน้อน้อง เปิดหรือยัง
ไผ่สีทองนะครับ เอฟ ซี เยอะ มากๆนะ ติดตามผลงานในมือนี้นะครับ ช่วงนี้กำลังตาม ตามหาความเก่งนะครับ
สามสิบห้า เจ็ดสิบห้านะครับไผ่สีทองบวกใจบุญวอเทคบวกพักกี้คนรอนะครับ
ขอให้ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้เยอะ
ไผ่สีทองบวกใจบุญวอเทค
ไผ่สีทองครับ
ขึ้นสูงสูง
มันๆนะ
ลงซาซา ทำคะแนนเสียหลายขอผ่านเลยเถิดสาธุสาธุสาธุมาที่งานน้องโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
พี่ลี่ โอ้ยตีกองไอ้ยัง พี่ลี่เลย
เป็นตัวจากคนทางจังหวะแรกนี้
เพียงจอกก็ โอ้ยเป็นสูงไงเป็นสูงไง เบรกแล้วนะครับ มาติดตามกันนะครับ เป็นไหนอาการมันเป็นไหน
เบาเบา
เบามากเว้ย ตอนนี้รุ่นเวลาของไผ่สีทองอยู่นะครับ รุนแรงงานนี่
กูตีคนแรกครับ
สุดยอดนะครับ ทุกกล้องจับจ้องมาที่ตุ้ยนะครับ
ตึม
ตึม
สี่ร้อยสิบคะแนน
สี่ร้อยสิบนะครับสุดยอดสุดยอด